อ้อ วันนี้ข้าจะลงไปที่โลกมนุษย์ เพื่อจะไปปราบปรามพวกระนาดนั้นพวกเจ้าจะไปไหม ข้าไปด้วยข้าไปด้วยงั้นตามข้ามา ข้าจะเดินทางไปแล้วนะ โอ้โห นี่มันฝีมือใครกัน อย่าให้เจอตัวนะ จะอัดให้น่วมเลย โอ้ตรงนี้นั่งสมาธิสงบดีนะ ดีแล้วที่เราไม่ตามรุ่นพี่ไป ไม่งั้นเราคงวุ่นวายกันแน่ โอเคแล้วขอนั่งสมาธิก่อนก็ดีนะ <laughs> ฝีมือข้าเอง พวกเจ้า เสร็จข้าแน่ <laughs> พวกเรา ต้องประชุมกันพรุ่งนี้ข้าจะส่งเจ้า ไปช่วยคนบนโลกมนุษย์ไปประชันกับมัน ข้าเริ่มก่อนเลย โอ้ยช่วยข้าที ช่วยข้าทีข้าไม่ไหวแล้วช่วยข้าทีช่วยข้าที เปียง โอ้ ป่านนี้มันคงลงนรกไปแล้วนะรุ่นพี่ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ใช่เหรอข้าก็ไม่รู้เหมือนกันสิแต่ข้าว่าเราควรจะกลับสวรรค์เฮ้ย เราอาจจะต้องไปดูความเรียบร้อยก่อนนะ มันได้เลย มันได้เลย ได้เลยลูกพี่ โอ้ยทำไมข้าถึงเป็นอย่างนี้วะ ทำไมข้าถึงเป็นอย่างนี้ ใครเอาข้ามาไว้ที่นี่ ข้าจะตายแล้วเหรอ ไม่น่าเลย ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยข้าที ช่วยข้าด้วย โอ้โห เมื่อกี้เสียงใครอ่ะรุ่นพี่ ไม่ต้องไปสนใจหรอกแต่ตอนนี้ข้าก็รู้ว่า เมืองกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมแล้วใช่เลยรุ่นพี่ใช่เลยใช่เลย งั้นเราพวกเราทั้งสามควรจะกลับสวรรค์ ไปเข้าเฝ้าพระอินทร์กันเถอะ ได้เลย โอ้ถึงสวรรค์แล้วนะ พวกเราจะต้องเดินทางขึ้นสวรรค์ งั้นเราขอให้น้องๆทุกคนจงจำไว้นะ ว่าอย่าไปทำลายข้าวของของผู้อื่นหรืออย่าไปสร้างความ ปั่นป่วนให้แก่ผู้อื่นเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลร้ายต่อเรานะ จำไว้นะเด็กๆ